เอาเตรียมช่วยชาม ช่วยกันหยิบช้อนส้อม มาช่วยกันชิม มาช่วยกันชมอลหม่านจานใหม่ อลหม่านจานใหม่
สนับสนุนโดยตู้เย็นซัมซุง ผลิตภัณฑ์เซนโซไดมัลติแคร์ เบทาโก
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการอลหม่านจานใหม่กับผมปาล์มนะครับและคณะกรรมการที่น่ารักทั้งสามท่านพี่ไก่พี่ผัดไทยและพี่ธงธงครับ
อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน
และช่วงนี้สนับสนุนโดยตู้เย็น Bespoke จากซัมซุง ผลิตภัณฑ์เซนโซไดมัลติแคร์และเบทาโก วันนี้แขกรับเชิญ สูงขนาดนี้
บอยยัน
โอ้
บอยยัน
สูงมาก
จริงเหรอ
เกือบสองร้อยสูงกว่า
เฮ้ยจะสูงเท่าพวกเราได้เหรอ
ออกมาพี่ไก่ต้องโอ้โห
เขาบอกเขาสูง เออ
อย่างนี้เลยแกจะตัวเล็กเลยนะ
อยากรู้จักแล้วละใคร
อยากเห็นเลยนะฮะแขกรับเชิญของเราครับมาจากละครเรื่องหวานรักต้องห้ามนะครับสองท่านนะครับนั่นคือ
เออ อ๋อ
รักต้อง
ดีแลนไบอันและแมนทิศนุนะคร
โอั้ย
บ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสูงแล้ว
สวัสดีครับ
สูง
เอ๊ะใครอีก
สูงมาก
อ๋อนี่แหละสูงจริง
สูงจริง
น้องแมนสูงจริง
สูงเท่าไหร่นะครับ
ร้อยเก้าสิบครับ
ร้อยเก้าสิบโอ้
สูง
วะ
โห
สูงร้อยเก้าสิบ
อืม
พวกเราก็สูงเหมือนกันนะ
สูงอะไรฮะ
สูงทางไหนคะ
สูงวัย
จริงเนาะ
สูงวัยใจเกินร้อย
สูงวัย
แล้วดีแลนดีแลนสูงเท่าไหร่ฮะ
อืมเข้าใจพูด
ร้อยแปดสิบสามครับ
ร้อยแปดสิบสามอายุครับ
นี่เขาก็โอเค
สิบแปดครับ
สิบแปด
สิบแปด
ครับ
อุ้ยเป็นน้องพี่ปีเดียวเองเหรอ
อ๋อเหรอเพิ่งรู้นะเนี่ย
และเออและได้เรื่องครับรับบทเป็นอะไร character ไงบ้างครับ
เออผมรับบทเป็นองเดครับองเดก็เป็นกัปตันทีมฟุตบอลอะไรเงี้ยครับใช่ใช่ก็เป็นเด็กต่างจังหวัดที่เข้ามาเล่นให้กับเอสพลาซ่าชื่อทีมฟุตบอล
อ๋อครับ อ่า ครับแล้วดีแลนนะ
ผมก็รับบทเป็นชาลีครับซึ่งผมก็เป็น
ครับ
roommate กับพี่เขาด้วยครับในเรื่อง
อ๋อฮะแต่มารายการเราเออสองคนนี้มีใครชอบทำอาหารไหมฮะ
ครับผม
อุ้ย
เออ
อ้าวช็อต <laughs> มีคลิปได้ช่วยคุณแม่ทำข้าวครัวอะไรอย่างงี้บ้างไหมมีไหม
ผัดกะเพรา
อ่า
อะไรเงี้ย
อ่
ผัดกะเพร
ข้าวผัดกะเพรา
าเอาละรอดละรอดละ
า
อ่
แล้วแมนล่ะแมน
ไปไปฝึก
า
แมน
มานิดนึงฮะ
ครับ
ไปฝึกมาแล้วด้วย
ครับผม
แล้วแมนทำอะไรเป็นแมนทำอะไรเป็นแมนทำอะไรเป็นแมนทำอะไร
และและ
ผมท
เป็นแมนทำอะไรเป็น
โอ๊ย
ำ <laughs> ผมทำผมทอดไข่ดาวได้ครับ
อ๋อ
อยากกินไข่ดาวของแม่
แต่วันนี้ได้เดี๋ยวเราคณะกรรมการอาจจะช่วยเราได้อยู่ที่ว่าเราจะจับได้คณะกรรมการหรือเปล่านะครับแต่วันนี้พร้อมไหมครับทั้งสองท่าน
พร้อมครับ
พร้อมแล้วประจำที่ได้เลยครับ เอาละครับและเดี๋ยวเราจะเล่นนะครับ ปริศนาภาพจำถ้าใครตอบถูกนะครับจะได้เลือกสี่สิบสี่วัตถุดิบเก้าอย่างและผู้ที่แพ้จะได้เลือกหกอย่างนะครับถ้าใครตอบผิดนะฮะคะแนนก็จะลดไปหนึ่งนั่นเองนะครับแต่สุดท้ายเราจะเอาวัตถุดิบทั้งหมดมารวมกันแล้วใช้ทั้งหมดทำนั่นเองนะครับมาถ้าพร้อมแล้วเกมมา
โอเค
มันมีความเป็นแมน
อุ้ย
โอ้โห
จำ
ปลาหมึก
ในภาพมีอะไรบ้างอะไรบ้าง
กุ้งเท่าไหร่เร็วนะเร็วกุ้ง
อ่า ถ้าใครทราบคำตอบแล้วกดกระดิ่งได้เลยนะครับและคำถามมีอยู่ว่าอะไรในนี้มีแค่หนึ่งภาพด้วยมีแค่หนึ่งภาพ เดาว่า
ไก่ครับ
ไก่เป็นไก่
ครับ
ผิดครับ
ไก่มีหลายอันเลย
โอ้โห
มีหลายอันมีหลายอันทายไปเรื่อยๆตอบว่า
ครับผม
หอม
หอมอืมมีหอมแต่ผิดครับ อะไรลองเดาลองเดาลองเดา เห็นอะไรอีกไหมกดได้อีกกดได้อีกครับกดได้เลยกดได้
ก็ได้อีกก็ได้เรื่อยก็ได้เรื่อย
ผมผมเห็นนะแต่ผมรู้ว่ามันซ้ำอ่ะ
เรื่อยๆเลย อ่าอันนี้อันนี้ไม่ซ้ำมีแค่ภาพเดียว
เหรอ
อันนี้ไม่ซ้ำมีอันเดียว
กระเทียมครับ
กระเทียม มีในนี้เหรอ <laughs> ผิดครับไม่ใช่
แครอทครับ
ผิดครับ
มีใบไหมใบได้ไหมครับ
นี่ไงดูปากพวกเรา
อ่ะ
กุ้ง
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 ถูกต้อง
โอ้โหใบใบดังซะขนาดนั้น
อ่ะฮะจะตอบผิดกันคนละสองเนาะจากเก้าเหลือเจ็ด
มานี่มา
พอเราตอบผิดสอง อันแรกเป็นให้พี่ผัดไทยหยิบให้สิจ้า
อุ้ยตายแล้วยินดี
อ่า
ขอให้ได้ของดีๆนะ
อ่า
ครับ
จากหัวใจ
อ๋อ
อ่า
อ่ะ
และอันนั้นเป็น หอยแมงภู่ ต่อเลยครับ อันต่อไปเป็นเนื้อหมู
เอา
อ่าอันต่อไปเป็นไข่เค็ม ได้อยู่ยังได้อยู่ยังยังพอเป็นเมนูโอ้ไส้กรอกไก่
เอาทะเล
อันต่อไปกระเพรา
โอ้ย
อ่าอันนี้ก็ดีผักชีฝรั่งครับ อันสุดท้ายครับเป็น
ขอให้ได้พริก
เป็นพริกขี้หนู
โอ้ย
ไข่กะเพรา
โอ้ ดีแลนตอบผิดสองจากหกเหลือสี่อันครับ
ครับ
อันแรกเป็น หน่อไม้ดอง
แหวะ
และต่อไปเป็นชะอำเอ้ยชะอม
จะอ้อม
ชะอม อ่าต่อไปเป็น ผักกาดขาว อืมอ่าสี่อันและต่อไปอุ้ยสวยจังเลยฟรีไปไม่ได้
ฮะ ฮะ
สรุปนะครับของที่ได้มาก็มีดังนี้นะครับแหมสิบอย่างขนาดนี้แล้วก็ทั้งสองคนแล้วก็ต้องคิดแล้วว่าจะนำมาทำอะไรกันดีล่ะดูแล้วก็ไม่น่าจะหนักใจเท่าไหร่นะครับแล้วว่าแล้วก็ไปเลือกของกันก่อนดีกว่า
ผักชีฝรั่งคืออันนี้หรือเปล่าอันนี้ใช่ไหมครับ แล้วมัน
หน่อไม้ดอง ครับผม
พริกขี้หนูผมเอามือโจะจับเลยเนาะหยิบเลยเนาะ
ครบแล้วครับผมเอ่อ อันนี้ผมเป็นมังแล้วครับ
กะเพราใส่ไข่เค็มใส่ไส้กรอก ใส่ กะเพรารวมมิตร
อันนี้ผมไม่เคยกินเลยฮะหน่อไม้ดอง
กะเพรารวมมิตรแบบแมนๆเดี๋ยวรู้เลยครับไม่น่าจะกินได้
ผมก็อืมคิดไม่ออกจริงๆ
กะเพรา
อลหม่านจานใหม่
สนับสนุนโดย น้ำจิ้มไก่ไม่มีน้ำตาลตราแม่ประนอมไรรี่กางเกงซึมซับสบายยืดสองเท่าสวมเองง่ายแค่ดึงเบาๆคล้ายใส่กางเกงใน ทิพยประกันภัย
กลับมาช่วงที่สองของเรานะครับและช่วงนี้สนับสนุนโดยน้ำพริกเผาไทยตราแม่ประนอมไลฟ์ฟรีและทิพยประกันภัยเอ่ออยากทำเองไหมครับดีแลนหรืออยากมีผู้ช่วยฮะ
อยากมีผู้ช่วยครับ
โอเค
อันนี้ผู้ช่วยก็ยังคิดไม่ออกนะเขาจะทำอะไร
แม่ตอบถูกก่อนจับคนแรกครับหนึ่งฟอง
แม่เธออยากได้อะไรเธอบอกมา
มาเดี๋ยวเปิดให้อ่าดีแลนหนึ่งฟองให้พี่
อันนี้สารเนผัดไทยมึงบอกกูสิ
ผัดไทยกับทงทง
มีพี่ธงแล้วก็มีพี่ธงคนเดียวเลยพี่ เชื่อคิดว่าดวงตัวเองดีไหมอยากอยากแลกกันไหม
ไม่แลกครับ
ไม่ ไม่กินนะเปิดเลยฮะเปิดเลย ดีแลนได้พี่ธงธง
ไงล่ะ
ทำคนเดียวครับ
ทำคนเดียว
อยู่แล้ว
สรุปน้องแมนแล้วก็จะต้องทำคนเดียวกับวัตถุดิบ สิบ อย่างนี้นะครับแม่หนักใจจริงๆและส่วนน้องดีแล้วแล้วก็โชคดีหน่อยได้พี่ธงธงมาเป็นผู้ช่วยแค่นี้น้องก็โล่งอกแล้วและส่วนกรรมการอีกสองท่านแล้วก็จะต้องเอาใจช่วยหรือว่าจะวิ่งเข้าไปช่วยล่ะเพราะว่าทนไม่ไหวก็แล้วแต่นะครับผม
และต่อจากนี้ไปมวลมนุษยชาติจะได้พบกับเมนูที่แปลกใหม่แต่จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยเริ่มเลยครับเริ่มเลย
เริ่มเริ่มเริ่ม
เหรอมาอันนี้
เอาของมาเอาของมาไปเร็ววิ่งวิ่งวิ่งของเงินเอามา
คุณจะทำอะไรแมนคุณทำอะไร
ผมจะผมจะ
ผมจะทำผมจะทำ
ไอเนี่ยผมจะทุบไอเนี่ยไอที่
สักกระเบือ
ครับผม
สักกระเบือ
นี่นี่นี่
เร็ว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 
ผัดผักที่ใส่ไข่ได้ใช่ไหม
ใส่ได้ใส่
โอเคครับ
ดีแลนช่วยกันหั่นดิลูก
โอ้
ผู้ชมคะเด็กอยากจะผัดผัก ก็ต้องผัดผักตามใจเด็ก
แม่เขามีตัวช่วยอย่างดีนะครับนี่เลยครับน้ำพริกเผาไทยตราแม่ประนอมครับเป็นน้ำพริกสูตรพิเศษใส่อะไรก็อร่อยถูกหลักอนามัยยังไงใส่ยังไงก็อร่อยครับ
อ่าเรามาดูน้องแมนและโชว์หั่นหมูกันก่อนเลยดีกว่านะและน้องดีแลนแล้วก็กำลังแสดงการเด็ดกระเพราแล้วก็ชะอมไปพร้อมๆกันอืมเหลือเชื่อมากครับอืม
พี่ตรงแค่นี้ใช่ไหม
ใส่กะเพราเยอะ
ใช่ผัดเลย
อันนี้ผมต้องเด็ด
ตำต้มไปก่อนสักพักหนึงแล้วก็เอาน้ำไปทิ้งเอาหน่อไม้เก็บไว้
พอพอไหมพี่ตรง
ฉันอยากจะบอกว่า
อันนี้นานไหมครับพี่
ดีแลนไม่เคยเข้าครัว
ผมต้องต้มนาน
แป๊บนึงแป๊บได้ได้ชิมบ้างว่ามันเปรี้ยวไหม
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวหวานแดงแดง
ไม่ไม่ไม่ตอนแรกอะตอนแรก
ไม่ได้ชิมเลย
อ๋อเปรี้ยวเปรี้ยวเดี๋ยวรอนะ
แต่ว่า
อันนี้เอาไว้แก้ม
นานมากแล้ว
อันนี้ไว้แก้ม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 หมดเลยเสร็จแล้วครับ
จริงๆเป็นกะเพรา
ผมไม่รู้ว่าผมเด็ดออกมาดีหรือไม่ดี
เป็นกะเพรารวมมิตรคิดอยู่เหมือนกัน
แต่กระชายอย่าใส่ไปนะเดี๋ยวเหม็น
ไส้กรอกในตัวชูโรงเลยทำให้อร่อย
ตรงปลายๆนี่ใส่ได้ไหมเนี่ย
รู้จักไหมชะอมอ่ะตรงนู้นอ่ะ
ผมว่านี่ได้แล้วพี่
ชะอมไหม
อ่าไม่รู้จักครับ
แล้วเคยกินไหม
น่าจะเคยครับ
สบายใจแล้วครับเอาอย่างน้อยก็เคยกินอ่ะแต่ตอนนี้ละหน่อไม้ดองก็ต้มเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เอาขึ้นมาพักก่อนส่วนครัวน้องดีแลนพี่ทงทงแล้วก็เอาพริกลงไปโขลกแล้วล่ะครับและมาที่น้องแมนอีกทีนึงแล้วก็เอาน้ำเทใส่หม้อแล้วล่ะครับผม
ต้มอะไรอ่ะ
กำลังจะต้มหอยครับ
หอยนะต้องต้มให้เละเอามีดสับให้ละเอียดเอาระเบิดปาหอยเข้าไป
ตรงตรงทำอะไร
หนูกำลังจะผัดกะเพรา
สับอะไรอยู่
ไข่เค็มแล้วก็แบบสวยๆแล้วก็ผัดผัดผัด
อะไรที่จะต้มต้มพร้อมกันไปเลยทีเดียว
จังกระทะ
จะได้สุกทีเดียวเดี๋ยวเวลาไม่พอไม่ต้องใส่
ใส่น้ำมัน
อย่าไปต้ม
โอเคครับ
พี่ไม่ทำอะไรแล้วนะ
อะไรนะ
พี่คนบอกให้หนูใส่
โอเคครับผม
แต่ไม่ได้ skill หนูใส่น้ำมันไป
แต่ถ้าต้มในน้ำเนี่ยมันจะคาวคาวดิพี่ไก่หอย
ต้มอะไรต้มหอยอยู่
ต้มหอย
ต้มหอยอยู่ครับพี่
ใส่แค่นั้นไม่ต้องใส่
เดี๋ยวเหนียว
เอาแค่สุกอย่างเดียวแล้ว
แม่เดี๋ยวต้ม
โอ้โห
เดี๋ยวเหนียว
ผมกินคีนนะ
โอเค
อะไรนะ
กินคีน
กินกินแล้วไม่กินไม่ต้องเค็ม
ขออนุญาต
หน่อไม้ใส่เยอะปะ
สุกแล้วมั้งสุกแล้วยัง
เป็นไงครับพี่
ล้างล้างไม่เปรี้ยวแล้วนะพี่
พริกก็มาให้แค่นี้เหรอถามจริงเหรอใครทำไมถึงใส่น้ำมันเยอะขนาดนี้น่ะ
เอ้าพี่บีบไม่ใช่เหรอครับ
พี่เหรอ
ครับผม
อันนี้เอาไว้เขาจะเอาไว้แก้มอันนี้ไว้แต่ง
ผัดได้เลย
ทำไงต่อดีครับ
และและไข่เค็มเหมือนกัน
เอาน้ำมันออกก่อน
ไข่เค็มเดี๋ยวแต่งนะ
ว่าน้ำมันมันเยอะแล้วก็ต้องตักออกหน่อยนะพี่ธงธงอ่ะและครัวของน้องแม่แล้วก็ผัดพริกกับหมูแล้วล่ะครับนั้นอ่ะมีใส่ไส้กรอกด้วยอ้าวส่วนครัวน้องดีแล้วแล้วก็เริ่มผัดแล้วเช่นกันละแหมเมนูคล้ายกันเลยนะครับทั้งสองครัวนี้
หนูหนูกินเผ็ดได้ไหม
ได้ครับ
เอาใส่มา
อ่ะ
ว้าว
เอาผัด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 
ไฟอย่าแรงเดี๋ยวหมูกระด้าง
อ๋อ
อ่า
เออโคตรหอมเลย
พริกกลิ่นตีจมูกแรงมาก
น่ากินอยู่
นี่ไม่ใช่ไข่ขาวใช่ไหมพี่ไก่ปะ
เอาอะไรนะ
ใส่อันนี้แต่งใช่ไหมครับ
อยากใส่ซีอิ๊วดำหรือไออยากใส่น้ำมัน
แกะ แกะเลยด้วย
เดี๋ยวค่อยแกะ
เดี๋ยวค่อยแกะ
น้ำตาลทรายมีไหม
ร้องไห้แล้วครับ
ปางเอาน้ำตาลทรายเจ๊
ใส่ซีอิ๊วดำก็ได้นะครับ
อย่าใส่มาก
ผมคิดว่าพริกป่น
ซีอิ๊วขาวด้วย
โอเค
เออปรุงรสไปเลย
เอาสีเอาสี
น้ำปลานิดนึงซีอิ๊วนิดนึง
เหลือเวลาอีกเจ็ดนาที
อ่าดีแล้วแล้วก็ชิมเสียหน่อยนะเป็นยังไงล่ะครับโอ้ยดีเฉยเลยส่วนน้องแม่แล้วก็ชิมแล้วก็พยักหน้าเงึกเงึกเงึกเอ๊ะดีไม่ดีแล้วก็ไม่แน่ใจนะครับผม
แต่ผมแต่ผมแต่ผมว่าผมโอเคแล้ว
อร่อยจบอร่อยจบ
พอ
หนูเอาช้อนเล็กมาขูด
หนูชอบแห้งๆหรือชอบน้ำน้ำ
<laughs> ชอบแห้งๆครับ
ชิมเขาลูกหมันชิมก็
อืม
พริกมันน้อยไปเนาะ
ผมใส่หมูน้อยเลย
เออแต่ไม่ทันแล้ว
อร่อยแล้วใช่ไหม
มันเผ็ดกำลังพอดีสำหรับผม
และเค็มไหม
เราก็ค่อยๆใส่มาเอาหอยมา
ชิมได้ยัง
นิดหน่อยนิดหน่อย
มันไม่จืดใช่ไหม
ไม่จืดไม่จืดครับ
หวานไหม
หวานนิดนึงครับ
เค็มไหม
เพิ่มไฟป่ะครับ
ไม่ลูก
เผ็ดเค็มทุกอย่างดีแล้วอ่ะปิดฝาเธอชอบไหม
ผมชอบครับ
อ่ะชอบปิดฝาเลย
เอาเอาเอา
ปิดเลย
โอเคครับ
สีแดงเสร็จเป็นทีมแรก
นี่เขาทำทุกอย่างนะพี่ผัด
นี่ไงเขาก็ทำเขาอยู่
หนูเป็นคนสั่งว่าอาศัยใจ
นิดเดียวไม่ต้องเยอะ
ผมว่าพี่ทำทุกอย่าง
แต่น้องเขากินคลีนไม่ใช่หรอรสชาติมันจะไม่มีป่ะ
ก็ว่า
ดีแลนด์ต้องบอกว่าทำกับข้าวไม่เป็นจริงแล้วทำอะไรไม่เป็นเลยถามว่าถ้าทำอะไรเขาบอกอยากจะผัดผักรวมกันแล้วเขาทำไม่เป็นเลยแล้วเป็นคนที่กินคลีนพอมาทำแล้วเติมนิดเดียวบอกว่าผมได้แล้วครั้งเดียว
อ่ะเหมือนกัน
รสไม่จัด
มันจะเป็นไปได้ไหมล่ะ
ไม่รู้แต่แมนเขาก็ทีเดียวเขาบอกเขาพอแล้วเนาะ
อันนี้ก็อันนี้ก็อร่อยง่ายเหมือนกัน
อร่อยง่าย
อร่อยง่าย
อร่อย
อร่อยง่าย
ทั้งคู่
และเราจะตายง่ายไหม
ผมกำลังคิดอยู่
เออ
อ่า
เอาช้อนเล็กๆขูดขอบๆจะได้พริก
ผัดไปยิ้มไป
เนี่ยเนี่ยเอาช้อนขูดอร่อยอย่างเงี้ยอร่อย
บางทีก็แบบไม่มีตัวช่วยไม่ใช่เหรอเมื่อกี้เธอมาหยิกฉัน
อ้าวก็ไม่ได้นะ
เขาหยิกอะไรพี่
ผมยิงไม่โดนนะเมื่อกี้
เด็ดข้างหลัง
เฮ้ยดูดีนะเนี่ย
ดูดี
ปิด
ครับ
สีเขียวเสร็จเป็นทีมที่สอง
ไปไปหาพี่ไก่ตั้งชื่อได้นะ
ผมคิดว่าจืดไปแน่เลย
ตอนนี้ทั้งสองสีก็ทำอาหารเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้ววันนี้ทางรายการก็มี gift set จากน้ำพริกเผาไทยตราแม่ประนอมตำนานความอร่อยคู่ครัวไทยมอบให้แขกรับเชิญทั้งสองท่านด้วยครับ
ไปลูกไป
นะครับ
อ่าโอเคครับ
โอเคครับ
โอเคครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาชิมกัน
เดี๋ยวมาชิมกัน
สนับสนุนโดย เป๊ปซี่ Electric Zero Sugar Green Citrus
กลับมาช่วงสุดท้ายของเรานะครับและช่วงนี้สนับสนุนโดยเป๊ปซี่ อุ้ยเสร็จก่อนเลยอ่ะอร่อยปะ
สำหรับผมอร่อยครับ
สำหรับผมอร่อยไหม
สำหรับผมก็อร่อยครับ
ดิแลนครับ
ครับ
และเมนูนี้มีชื่อว่า
ผัดผักสมายครับ
ตาผักสมาย
อะไรนะอ่ะพี่ธงค่ะ
ไม่รู้กินแล้วจะยิ้มหรือ
อันนี้คือกะเพราเหรอ
ชิมครั้งเดียวคืออร่อยเลย
ผัดผัก
ผัด
สมอยใส่พริก
แปลว่า
เขามีอะไรเขาใส่หมดทุกอย่าง
แต่ว่าเขาเป็นผัดผักอันนั้นเขาเป็นกะเพรานะลูกนะ
ครับกะเพราครับ
ส่วนเราเป็นเหยื่อ
เราเป็นเหยื่อ
เอ็นดูน้องเขาอยากได้ทุกอย่างก็ได้ใส่ให้
เอ็นดูเนาะตอนนี้เอ็นดูเราก่อนเถอะ
เอ็นดูเรานิดนึง
ไปค่ะ
ไปค่ะ
อืมก็เซ็บๆรสชาติ
ไม่จืด
อะไรอ่ะอะไรเป็นแป้งๆอ่ะ
ไข่เค็มไงเอาแต่ไข่แดง
อ๋อ
รสชาติชืดๆอ่ะ
เป็นอาหารคลีนไหมฮะ
ไม่ไม่ไอชื่อแต่ไม่ไม่เท่ากับเหม็นยังเหม็นยังเหม็นหน่อไม้อยู่เธอกับไข่มัน
พี่พี่ธงได้ต้มไหมเพราะผมล้างให้อย่างเดียว
ต้มแล้ว
แล้วก็ไข่แดงมันคาว
ไข่แดงคาวเนาะ
คาวหน่อไม้ก็ก็สเมล
เนี่ย
มันไม่สามารถที่จะสมายได้
ไข่แดงพอมันคาวแล้วมันเจอกับหน่อไม้มัน
ทงทงคะสบายดีนะคะ
เฮ้ย
สบายดีไหมคะ
พี่ธงอะ พี่ธงไปสอนน้องยังไงเหรอ
ตอบสิคะ
โอ้โห
เสียดายของจริงเลยอ่ะ
ตอนชิมเหม็น
น้องกินจืด
ไม่รู้สึก
ผมผมชิมแค่เนื้อกับหน่อไม้
อ๋อแม่ครับและเมนูนี้มีชื่อว่า
ชื่อว่ากะเพราจานแตกครับ
กะเพราจานแตกเฮ้ยอ๋อเพราะเมื่อกี้จานแตก
มีจานแตก
เราจานแตกกินแล้วจะขี้แตกไหมนะ
ต้องลองฮะ
ไปเออแบบนี้ดีกว่าแยก
ตักคำใหญ่ๆได้นะครับ
เขามั่นใจ
อย่าบุมบามอย่าบุมบาม
อุ้ยไม่คาย
ไม่เหม็น
ไม่มีไข่แดง อ่ะ กินโดนพริกแล้วอร่อยนะ
มันไม่รสจัด
พี่
อืมโอเค
หนูโอเคนะ เผ็ดน่ะความเผ็ดกับหน่อไม้มันต้องคู่กันแบบนี้
รสชาติแบบฝรั่งอ่ะตัวเองเหมือนฝรั่งมากินอาหารแซ่บไทยอ่ะ not bad
not bad
เออ not bad
กินได้
กินได้
กินแซ่บเลย
อมแก้มเลยเหรอครับ
เพราะไข่ใช่ไหม
อร่อย
อ๋อ
พอกินแยกแล้วอร่อย
อ๋อ
ใช้ได้เลยค่ะ
เออ มาและสีที่ชนะได้แก่ ยกครับ
เจ้า
สีเขียวแม่
ดีแน่ ให้เขา
ครับผม
ให้เขาลูก
ของเราไม่เผ็ด
เราเหม็น
ใส่พริกน้อยเกินเหรอ
คือ
เออ
ล้างไม่หมดอ่ะ
ของเราจืดไปด้วย
หน่อไม้ดองไปอยู่กับไข่แดงซึ่งมันไม่สุกอ่ะ มันก็เลยเหม็นคาว อันนี้ของทางนี้เขามีความเผ็ดเนี่ยยังเผ็ดอยู่เลย
นัวอยู่นัว
แล้วก็หน่อไม้ก็ต้มอย่างอย่างเต็มเหนียวอ่ะต้มสุก แล้วก็ไม่ได้เอาไข่แดงไปคลุกผสมด้วย
โอเคครับแมนเข้าไปชิงแจ็คพอตกับเราครับ เย้ แมนเข้าไปชิงแจ็คพอตกับเรานะครับกติกาง่ายๆครับเราจะมีตั้งแต่ศูนย์บาทถึง สองหมื่น บาทนะส่วนห้าสิบห้าตรงนี้ไม่ใช่เงินรางวัลแต่เป็นหัวเราะสมน้ำหน้านะครับ แมนครับถ้าพร้อมแล้วหมุนลงแรงๆ
แรงๆลูกแมน
หมุนตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
แมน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 
เฮ้ย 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 เท่าไหร่ครับ ศูนย์บาท ให้สุดท้ายให้ทั้งสองท่านฝากผลงานกันหน่อยครับ
ครับ ก็ฝากละครเรื่องหวานรักต้องห้ามด้วยนะครับทุกวันจันทร์วันอังคารสองทุ่มครึ่งครับผมก็
ครับ ครับผม
อยากให้ดูกันเยอะๆครับ เพราะว่าสนุกมีนักแสดงเอ่อรุ่นใหญ่หลายๆคนครับผม
ครับผมนี่แหละครับ
นี่นะครับ
ครับผมก็ผมฝากละครเรื่องหวานรักต้องห้ามด้วยนะครับ แล้วก็จะมีหนึ่งในร้อยครับผม ก็ตอนนี้ on air อยู่อยากให้ทุกคนไปรับชมครับ
โอเค
อยากให้ทุกคนดูทุกเรื่อง
ดูทุกเรื่อง
ครับผมดูทุกเรื่องครับผม
นะใครเป็นแฟนช่องสามก็ต้องดู
สงสัยหนึ่งในร้อยเนี่ยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนายร้อยคนหนึ่งเลย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่
จบไปแล้วจะไปเป็นร้อยตรี
เอออ่าโอเคครับยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากๆนะครับ ขอบคุณครับ เอาละครับแล้ววันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้วนะครับกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะครับ ทุกวันอาทิตย์เวลาแปดโมงสิบห้าวันนี้เวลาหมดแล้วลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หน้าตาดีขนาดนี้มารายการเราเออชอบทำอาหารกันใช่ไหมฮะ
ก็พอได้อยู่ครับ
อ่าพอได้ดูได้ไหมคะ
จริงๆ พ่อหนูทำกับข้าวเก่งแต่ว่าหนูทำไม่เป็น
ผมคือพ่อของเราเอง
เอ้ยถ้าถ้าการทำทอดไข่ของหนูแบบ มันเซียนอะ
อยู่แล้วค่ะ
ดูเกรงนะสมิธเนาะ
เฮ้ย มันสวยค่ะ
พี่พี่เหรอ
สวย
พี่สมิธไหวเปล่า
ดูปอกกุ้งยังเก่งเลย
คนตรงนี้ใกล้เสร็จแล้วนะ สมันละลุ่มตุ้มเฮค่ะ
อะไรอะเออแต่ดูดีนะคุณ
มันคือเฮซับโยเฮซับโย
ไม่คายอ่ะ ไม่คายอ่ะ
อุ้ย
คือในความอร่อย
หรอ
มันมีความอร่อยมาแบบ
โดนแล้วพี่สมิธ
จับมือกันก่อน สัญญานะว่าเราจะเจอกัน
เราจะเจอกันอีกนะ
นะ
ไม่คาย
ว้าว
ไม่คลายแต่ก็ไม่ดี